สวัสดีครับมื้อนี้หนาวๆบรรยากาศลบสามครับ ออกมาย่างเล่น ม่วงกลัวๆนี่แหละ มาหาเลาะ เบิ่งบรรยากาศ อุณหภูมิลบสาม ไหหน้าเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ <laughs> ในไหหน้าเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเดี๋ยวเบิ่งน้ำแข็งให้เดี๋ยวจะจับน้ำแข็งให้เบิ่ง โอ้ยมือบ่อยากบายเด้เนาะ นี่ครับ เป็นแผ่นเลยครับ น้ำแข็งเด้อนี่ ว่าเป็นกระจกเลย <laughs> น้ำแข็ง ครับน้ำแข็ง ลบสาม เนี่ย น้ำแข็งเลยนี่ อยู่ได้ไหนป่าเนาะ ดูนะ แผ่นน้ำแข็งเด้อนี่ <laughs> เฮ้ย เออแตกบ่ ว่ามันกระจก อุ้ยเดี๋ยวบ่อยากจกเลย พอดีมาเนี่ยเห็นทางเที่ยวมันเลยก็มาถ่ายให้เบิ่ง เมียนหมดเลยครับทางมันน่ะ เดี๋ยวขับฟังทางนี้ก็มีแตะขีดตก นี่ครับหม่องอยู่ หม่องอยู่อยู่ฟังทางนี้อยู่เขาหน่วยนี่ แล้วก็สิไปเขาหน่วยนี่บัดนี้ ที่ว่าสิไปถ่ายเทิงเขาเนี่ยบ่ทันได้ขึ้นไปจักเที่ยสิเดี๋ยว อาจจะเป็นมื้อแลงก็ได้เพราะว่ามันหนาวโพดมื้อนี้มันหนาวหนาวแรง คือสิขึ้นบ่ไหวดอกแต่มันมืดนำบ่ทันได้แจ้งนะ นี่ครับน้ำแข็ง โอ้โหน้ำแข็งตัวเนี้ย เออ คือ เย็นเย็นเย็นจับน้ำเท่านี้บ่ได้นะครับเย็น ถุงมือบ่มา เอาไป หนาวหนาวปานนี้ก็ยังเที่ยวมาเนาะพุ่นน่ะเบิ่งทางมันเที่ยว ครับนี่ดู มีแต่ทางมันนะครับนี่ป้ามันนี่ไปไปไปนี่ นี่ทางมันไป เมียนหมดเลยนี่ทางมัน นะนี่ข้ามข้ามข้ามคลองมาครับนี่ นี่ ข้ามคลองมานี่ปั๊บ นี่โดดข้ามมานี่ห้องห้อยมันเด้อ มันสิข้ามคลองน้ำเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดคลองน้ำไป มันก็สิโดดข้ามมันนี่ปั๊บไปนี่ นี่ทางมัน ก็ทางเที่ยวจนเปลี่ยนหมดแล้วล่ะ นี่ครับทางมันนะ นี่ไปนี่แหละนี่มันสิข้ามไปเขาในนี่แล้วนี่ นี่ เย็นครับเย็นเย็นอีหลี ปากแดงหมดละ ลบสามครับ ลบสามก็ว่าซ้ำหนาวปานใดเด้ แต่ว่าอยู่โดนบ่ได้ มือแข็งหมดแล้ว บรรยากาศ ต่อเฟี้ยงเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ ต่อเฟี้ยง ไฟจุดบ่ได้แล้ว เอาขี่ไว้ยังทั่วทีบตัวนี้ขี่มันขึ้นนี่ตัวนี้ นี่ขี่ก้อนนี่ขี่มันขึ้นนี่ แต่ละ นี่นี่ ขี่ ทางมันเที่ยวไป มันจะขามมาตัวนี้เลยนี่ขามเขาหน่อยหมองอยู่นะครับหมองนี่ก็หลายกันเนี่ย หมองอยู่เขาหน่อยอยู่นี่ เขาหน่อยนี่ มันนี่มีหนองน้ำนี่นี่ หนองน้ำหนองนกเป็ดมันมาลงมา ตึ้งนกเป็ดตึ้งหลายนก ฟ้านมันก็จะไปกินน้ำเยอะน้ำเยอะนี่แหละมันมีหนองอยู่ มันก็เลยขามมานี่นี่ทางมันมา นี่ขามน้ำทางมันนี่ไป ขามน้ำกันแท่นี่ไปปึ๊บนี่ขึ้นเขาหน่อยนี่ครับ เขาเนี่ยนี่แหละว่าสิพาขึ้นไปเบิ่งนี่ ให้อากาศมัน อุ่นจังหน่อยก่อนขึ้นบ่ไหวดอกมันเท่า ขึ้นยามมื้อแลงก่อนละ เรื่องงาน เดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายให้เบิ่ง นี่น้ำห้อยไป เย็นครับเย็นเย็นเย็น บ่ไหวแล้วมือแข็งหมดแล้วครับบ่เดี๋ยวถุงมือนำนี่แหละทางมันสิไปครับเดี๋ยว คลิปหน้าสิถ่ายเขาในนี่เบิ่ง สิขึ้นไปเบิ่งว่ามันจะมีหยังแหน่ อืม มันมีหลุมศพหลุมนั่นอยู่ นี่เขานั่นน่ะก็สูง เดี๋ยวสิลองขึ้นไปเขานั่นนั่นแหละครับนั่นสูงกว่าหมู่น่ะ เดี๋ยว หาอากาศมันนั่นก่อน เย็นครับเย็น อยู่ตรงห้องหลายมันก็นั่นครับ มันมีเวลาวิเววีเอ้ยมันมีเวลาเวลาว่างหลายนะก็เลยออกมา ถ่ายคลิปถ่ายหยังก็จะได้อยาก ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็มันบ่ได้เฮ็ดงานเบิดมื้อครับเฮ็ด เป็นช่วงเป็นช่วงช่วงละครึ่งชั่วโมงแหน่ไปจั่งซี้ เวลาพักมันหลายมันก็ยามมื้อแลง มันก็ ว่างหลายก็มีเวลามาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ก็อยากเฮ็ดให้ เบิ่งว่าได้ถ่ายไว้ ยามกลับบ้านกลับหยังไปเราก็สิได้เปิดเบิ่งติ ว่าเราเคยเห็นเคยอยู่แบบนี้แบบนี้นี่ครับฮอยมัน บ่นี่คือแจ้งคักแต่ฮอยมันน่ะ นี่ มันไปทางไหนอันนี้มันไปทาง อันนี้มันไปทางหน้าอันนี้มันสิไปทางหนองน้ำมันสิไปทางพุ่น แต่ตัวนี้มันขึ้นมาทางนี้ อันนี้ตัวนี้ ตัวนี้มันขึ้นไปเขา ที่ขึ้นเขาหลังนี้บาดนี้เอา แสดงว่ามันเที่ยวไปเที่ยวมาครับนี่ นี่ฮอยนี่ นี่ฮอยใหม่ๆตัวนี้ ตัวนี้ไปทางพุ่น ตัวนี้ไปทางหนองน้ำพุ่น บัดตัวนี้กลับมา บัดตัวนี้กลับมาขึ้นเขาทางนี้บาดเอ้า สวนกันอยู่ว่านี่เนาะ พุ่น เห็นเต็มหมดแล้วฮอยมันน่ะ นี่แหละบรรยากาศ บรรยากาศลบ ลบสามครับ สองโมงเช้าเลยเด้อนี่ อากาศสองโมงเช้า เบิ่งน้ำแข็งอยู่เที่ยวหน้าอีกบาทกันนะ น้ำแข็ง เบิ่งน้ำแข็งด้วยนี่ มันสิมีหวกมีหยังใดจั่งใดมันน้ำ ว้าย น้ำแข็งเด้อครับนี่ <laughs> ว่าเป็นน้ำนี่เดี๋ยวเคาะว่าแตกเลย เคาะเคาะว่าแตกเลยครับ เคาะว่าแตกเลยฮะ เอ้ยเหนียวงอเลย <laughs> เดี๋ยวเจ็บ พุ่นนะว่าธรรมดาเด้น้ำแข็ง ว่าแตกครับแม่ บ่ไหวเจ็บเจ็บบ่แตกเลย โอ้แตกแล้ว นี่ครับ กระจก บาดมือได้ง่ายๆเด้อครับนี่มัน อันนี้น้ำแข็งเด้อครับนี่ ลองเบิ่ง โหเรียบร้อยครับแตก ใสๆนี่ว่ามันน้ำนี่นี่น้ำแข็งนี่นี่ น้ำแข็งเด้อพี่น้องนี่ <laughs> มันเย็นเลยมันบ่แตกมือจนเจ็บเลย เอ้ย ครับน้ำแข็ง นี่แหละ แตกเพียงเลย นี่น้ำแข็งอู้ล้างมือบ่ได้ ต้องล้างบ้านบ่ไหวเย็น เย็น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 ครับ ครับอากาศยามมื้อเช้า ออกกำลังกายครับ อยู่แต่ในห้องหลายมันก็ในห้องมันอุ่นดีโพดแหล้วได้ถอดเสื้อมันมีความนั่นเนาะมี มีพื้นอุ่นเนาะมันมีพื้นอุ่นเปิด บ่อยากนอนครับนอนหลายมันก็เมื่อยปวดหลังปวดเอว ออกมาหาเลาะเล่นดีกว่า อีกครึ่งชั่วโมงก็ลงเฮ็ดงาน ลงเฮ็ดงานครึ่งชั่วโมงก็พัก พักอีก ลงไปอีกก็พักอีกครับ เพราะว่าช่วงนี้ไข้มันน้อยลงแล้วล่ะเก็บไข้ เดี๋ยวสิถ่าย ตอนเฮ็ดงานให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดพักแบบใด กินอยู่แบบใดเดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยวสิถ่ายไปเรื่อยแหล้วว่า ว่าถ้าให้ติดตามเนี่ยกดติดตามกด แชร์กด รูปหัวใจกดอิหยังเขาเอิ้นกดอิหยังอะนั่นล่ะ ก็คือเขาเฮ็ดนั่นล่ะครับ ช่องใหม่เนาะบ่รู้ ถ่ายเล่นๆไปครับสไตล์บ่ได้จริงจังอิหยังมากมายดอก เก็บไว้ กลับบ้านไปก็สิได้ ว่าเราเคยอยู่แบบนี้แบบนี้ ครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยว ถ้าเข้าไปเดี๋ยวสิถ่าย ตอนเวลาเฮ็ดงานให้เบิ่ง ว่าเราเฮ็ดแบบใดจั่งค่อยมีเวลาว่าง ช่วงเที่ยงก็ว่างหลายครับสองชั่วโมง เฮ็ดห้าโมงครึ่งนี่ก็แล้วแล้วก็พู้นน่ะบ่ายโมงครึ่งลง สองชั่วโมงนี่คันสินอนก็อิ่ม แต่บ่นอนดอกมัน ออกมาหาถ่าย คลิปถ่ายหยังให้เบิ่ง ยามมื้อแลงก็สี่โมงครึ่งก็แล้วแล้ว ขึ้นเขาแล้วบัดนี้ สองชั่วโมงนี่ก็โอ๊ย ย่างได้สองกิโลนี่ก็บ่ไหวแล้วมัน ขึ้นไปไคอยู่แล้ว ลงมาติว่าเจ้าของไปฮอดไกลแล้ว ลงบ่ไหวติ ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน ออกมาหาเลาะเล่นไปเดี๋ยวคลิปหน้าที่ พาขึ้นไปเบิ่งเขานี่นี่ หน่วยนี่ครับเขานี่นี่ ครับเขานี่นี่ครับ นี่เขานี่นี่ เขานี่นี่ข้ามไปทางพุ่นมันสิเป็นหยังบ่รู้บ่ทันได้รู้ว่ามันสิมีหยัง แต่เขาในนั้นสูงแท้นะ เดี๋ยวโอกาสหน้า โอกาสหน้าเดี๋ยวได้ขึ้นไปอยู่ สิมีหยังนะ หามัน พ้อแนวแปลกๆก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ มันสิมีช่วงหน่อไม้ช่วงหน่อไม้บ่อึดครับหน่อไม้แล้วก็ มันมีช่วงหน่อไม้ ช่วงผักหนาม ผักหนามก็หลายแถวนี้ผักหนามหลายผักหนามแล้วก็ บัดนี้หน้าร้อนก็มันสิเป็นบักเกาลัด แถวนี้มีแต่ต้นเกาลัดหมดเลยนี่นี่นี่แถวนี้ เกาลัดเกะกองเอเลี่ยอยู่ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีคนเก็บครับกินได้คือกันแต่ว่าหนึ่ง มีคนมาดอก ส่ำเขาของเจ้าของตัวแถวนี้นะ มันบ่มีผู้ใดเที่ยวเนาะ ส่ำบ้านเจ้าของเลยนี่ครับครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากติดตามช่องใหม่เนี่ยเสี่ยคม Channel มีหยังดีๆก็สิถ่ายลงไปเบิ่งพี่น้องติดตามเด้อครับ ว่าสิมีหยังแหน่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ